ดี วันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟตลิ่งชัน วันนี้เราจะเราจะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรี เราจะขึ้นรถไฟจากสถานีรถไฟตลิ่งชันเนี่ยนะ ไปลงที่สถานีบ้านเก่าเลย แล้วก็ขี่จักรยาน ต่อไปพิพิธภัณฑ์ แล้วก็กลับ ตกได้ตั๋วรถไฟมาละ สิบเก้าบาท เดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไง รอรถไฟ ไปสถานีน้ำตก ว้าว นี่ จอดอย่างนี้เลย ตอนนี้ครับ แต่ไม่ว่า ประมาณสองชั่วโมงแล้วก็มาถึงสถานีกาญจนบุรี ต่อด้วยสะพานข้ามแม่น้ำแคว คนเพียบเลย เนี่ยเราอยู่ในแนวเส้นทางรถไฟสายมรณะแล้ว ตรงนี้ปลายทางก็คือสถานีน้ำตก แต่เราจะไปลงแค่ที่บ้านเก่า ห้านาที สถานีรถไฟบ้านเก่ามันเป็นเพียงแค่จุดจอดรถเท่านั้น ตอนนี้เรากำลัง มาที่สถานีบ้านเก่า สวัสดีครับ <laughs> จะไปพิพิธภัณฑ์ครับ
อะไรครับเนี่ย อ๋อมันเก่าเลย
ใช่ <laughs> รถเขาจอด ระยะทางทั้งหมด สามจุดสอง กิโลเอง ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูน่ากิน อืม อร่อยนะ ชิ้นโตๆเลย ถึงแล้ว พิพิธภัณฑสถานบ้านเก่า จากเมื่อคราวที่แล้วอะครับที่เคยพานั่งรถไฟเที่ยวมันก็สนุกดี คราวนี้ก็เลยจะพานั่งรถไฟมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง จุดหมายของเราคือพิพิธภัณฑ์บ้านเก่าที่นี่แหละ ที่จังหวัดกาญจนบุรี เราต้องนั่งรถไฟสาย ธนบุรีน้ำตกมันก็คือทางรถไฟสายมรณะแหละมาลงที่สถานีบ้านเก่าว่าไปทางรถไฟสายมรณะนี่ก็น่าสนใจนะ มันเป็นทางรถไฟที่ญี่ปุ่นเป็นผู้สร้างเอาไว้สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ใช้คนประมาณ สองแสน คนน่ะ
เชลยศึกตาย
น่าจะสัก หมื่นหกพัน คนแล้วก็ใช้กุลี ชาวไทยชาวจีนเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น คน เยอะทีเดียวเขาเลยเรียกว่าทางสายรถไฟสายมรณะไง และระหว่างที่เขา ก่อสร้างอ่ะ เนื่องจากญี่ปุ่นไปเกณฑ์จับเฉลยศึกมากุลีฝรั่งที่เขาจับมาเป็นเฉลยศึกอ่ะ
ก็เลย
ก็มีชาวฮอลันดาคนหนึ่งชื่อดอกเตอร์แวนเฮอร์เลน เขาเป็นนักโบราณคดีอ่ะ เขาก็เลย มาพบ ขวานโบราณมั้ง เป็นขวานหินน่ะเขาก็เลย เก็บความสงสัยไว้พอสงครามโลกครั้งที่สองสงบเขาก็เลย หาทุนแล้วก็ยกโขยงกันมาเริ่มต้นค้นหาและการสำรวจเริ่มต้นประมาณปี สองพันห้าร้อยสาม ขุดค้นพบหลุมศพจำนวนมากแล้วก็มี อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนานามากมายตามรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ยครับ ขึ้นไปดู มันก็เลย ไปล้มล้างทฤษฎีที่ว่าคนไทยอ่ะอพยพมาจากเขาอันไตไง เพราะว่าเขาพบว่าที่เนี่ยมีอายุเก่าแก่ประมาณ สามพัน ปี สองถึงสามพัน ปีเชียว ก็แสดงว่าคนตรงนี้แหละคือเป็นต้นกำเนิดของ พวกเราไง คนจากบ้านเก่าก็ย้ายลงไปอยู่นครปฐมลงไปอยู่ สุพรรณบุรีก็เลยเป็นต้นกำเนิดของคนไทยอย่างพวกเราไง ก็ สนุกดีแปลกด้วย ชอบเนื่องจากว่าพิพิธภัณฑ์น่ะ เขา ไม่ให้เราเดินถ่ายวิดีโอ ข้างใน ถ่ายได้แค่รูปภาพนิ่งไงก็เลยเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็เอามาอวดกันที่นี่น่าเที่ยวนะสวยเขาทำใหม่ ทำใหม่เป็นแปลกประหลาดมากเลยเขาบอกว่า ตัวกำแพงอ่ะ ลอกเลียนแบบหลุมขุดค้นทางโบราณคดี ซึ่งสวยมากเลยอ่ะ แปลกดีดูสิ เป็นหินก็แดงๆจากพิพิธภัณฑ์บ้านเก่าก็รีบปั่นจักรยาน มาขึ้นรถไฟ กลับกทม ขอบคุณมากครับบ่ายโมงสี่สิบสี่นะครับ บ่ายโมงสี่สิบห้านาที บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง อีกสิบห้า สถานีทับกิเลน